สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันช่วงบ่ายนะคะ ในวันนี้เราจะมานับเลข 1 ถึง 50 เดี๋ยวเด็กๆไปชมกันเลยนะคะ การนับจำนวน 1 ถึง 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 1 กับ 0 11 มี 1 กับ 1 12 มี 1 กับ 2 13 มี 1 กับ 3 14 มี 1 กับ 4 15 มี 1 กับ 5 16 มี 1 กับ 6 17 มี 1 กับ 7 18 มี 1 กับ 8 19 มี 1 กับ 9 20 มี 2 กับ 0 21 มี 2 กับ 1 22 มี 2 กับ 2 23 มี 2 กับ 3 24 มี 2 กับ 4 25 มี 2 กับ 5 26 มี 2 กับ 6 27 มี 2 กับ 7 28 มี 2 กับ 8 29 มี 2 กับ 9 30 มี 3 กับ 0 31 มี 3 กับ 1 32 มี 3 กับ 2 33 มี 3 กับ 3 34 มี 3 กับ 4 35 มี 3 กับ 5 36 มี 3 กับ 6 37 มี 3 กับ 7 38 มี 3 กับ 8 39 มี 3 กับ 9 40 มี 4 กับ 0
41 มี 4 กับ 1 42 มี 4 กับ 2 43 มี 4 กับ 3 44 มี 4 กับ 4 45 มี 4 กับ 5 46 มี 4 กับ 6 47 มี 4 กับ 7 48 มี 4 กับ 8 49 มี 4 กับ 9 50 มี 5 กับ 0
เมื่อเด็กๆนับเลข1ถึง50 เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้คุณ Kru Pang ก็มีงานลงสมุดให้เด็กๆ2หน้าด้วยกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
เมื่อเปิดสมุดขึ้นมานะคะ ต่อจากหน้างานคราวที่แล้ว ให้เว้นทางด้านหน้าซ้ายมือเอาไว้ไม่ต้องเขียนเลยนะคะ เริ่มเขียนทางขวามือ ก่อนอื่นให้ผู้ปกครองตีเส้นคั่นหน้าให้เด็กๆก่อนนะคะ เมื่อขีดเส้นคั่นหน้าเรียบร้อยแล้ว ให้เริ่มเขียนคำสั่งว่า เขียนเลข 9 อาราบิก เลข 9 ไทย เว้นบรรทัดไว้ให้เด็กๆวาดภาพ 6 บรรทัดนะคะ และขีดเส้นใต้ บรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 เขียนเลข 9 อาราบิก และจุดตำแหน่งไว้สำหรับให้เด็กๆเขียนเลขนะคะ บรรทัดละ 2 จุด ส่วนบรรทัดที่ 3 และบรรทัดที่ 4 ให้เขียนเลข 9 ไทย และจุดตำแหน่งไว้ให้เด็กๆเขียนเช่นกันค่ะ และขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนอีกเลขหนึ่งนะคะ ให้ผู้ปกครองเปิดหน้าถัดไปค่ะ เว้นกระดาษทางด้านซ้ายมือไว้เช่นเดิมนะคะ ส่วนด้านขวามือ ตีเส้นกั้นหน้า และเขียนคำสั่งว่า เขียนเลข 10 อาราบิก เลข 10 ไทย เว้นบรรทัดไว้ให้เด็กๆวาดภาพ 6 บรรทัด จากนั้นขีดเส้นใต้ บรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 2 เขียนเลข 10 อาราบิก บรรทัดที่ 3 และบรรทัดที่ 4 เขียนเลข 10 ไทย อย่าลืมจุดตำแหน่งไว้ให้เด็กๆเขียนด้วยนะคะ บรรทัดละ 2 จุด หลังจากนั้นขีดเส้นใต้ค่ะ
เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณ Kru Pang จะต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ